ถ้าคุณพ่อคุณแม่พาลูกใช้สื่อหน้าจอด้วย 3 เทคนิคนี้ รับรองค่ะว่าลูกจะเรียนรู้การใช้สื่อหน้าจออย่างเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ หมอชินตาพาเลี้ยงลูกค่ะ พบกับคุณหมอเมื่อไหร่ย่อมได้เทคนิคดีๆ กลับไปเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดกันเรื่องการใช้สื่อหน้าจอยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เพราะว่าเราก็รู้กันดีนะคะว่าสื่อหน้าจอเนี่ยมีผลกับสมองของเด็กนะคะ ถ้าเราใช้อย่างเหมาะสม ก็ย่อมจะทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดกับเด็กนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเราใช้ไม่ถูกที่ถูกเวลาหรือว่าไม่เหมาะสมนะคะ อาจจะทำให้สมองของเด็กพัฒนาน้อยลงก็ได้ค่ะ มีการศึกษาชัดเจนนะคะว่าการใช้สื่อหน้าจอหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมีผลกับพัฒนาการทางภาษา พัฒนาการทางสังคม แล้วก็ระดับสติปัญญาของเด็กนะคะ ฉะนั้นถ้าเราใช้ถูกวิธีหรือว่าใช้อย่างเหมาะสม ก็จะทำให้พัฒนาการต่างๆ หรือว่าความสามารถในการเรียนรู้ต่างๆของเด็กดีขึ้นค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอสรุปมา 3 เทคนิคนะคะ ในการใช้สื่อหน้าจอให้เหมาะสม ก็คือใช้ให้ถูกที่ใช้ให้ถูกเวลา และก็ใช้ให้ถูกวิธีนะคะ อย่าลืมนะคะฟังกันจนจบ เมื่อฟังจบแล้ว คุณพ่อคุณแม่จะได้นำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในการเลี้ยงลูกในการพาลูกใช้สื่อหน้าจอให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าเคสต่างๆที่มาที่คลินิกพัฒนาการที่คุณหมอเจอนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะเกิดจากการใช้หน้าจอไม่เหมาะสมทำให้เกิดพัฒนาการไม่สมวัยพัฒนาการล่าช้านะคะ หรือมีโรคทางสมองอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้ภาวะนั้นๆเนี่ยแย่ลงไปอีกนะคะ เอาละค่ะ เข้าสู่เทคนิคข้อที่1นะคะ ใช้ให้ถูกที่นะคะ แนะนำนะคะว่าเวลาที่เราจะให้ลูกอนุญาตให้ลูกใช้หน้าจอเนี่ย เราควรจะกำหนดสถานที่ให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น ลูกไม่ควรใช้สื่อหน้าจอหรือว่าสื่ออินเทอร์เน็ตออนไลน์ในสถานที่บางสถานที่นะคะ เช่นห้องนอนนะคะ อันนี้ไม่อนุญาตเนาะ เพราะว่าห้องนอนเนี่ยเรายกไว้เป็นสถานที่สำหรับพักผ่อน และก็ก่อนเข้านอน1ชั่วโมงนะคะ ไม่อนุญาตให้ลูกดูหน้าจอนะคะ มันมีผลกับสมองจะทำให้เด็กหลับยากหลับช้านะคะ หรือในอีกแง่หนึ่งนะคะ ถ้าเราอนุญาตให้วัยรุ่นหรือว่าเด็กวัยเรียนเนี่ยใช้สื่อใช้หน้าจอในห้องนอนนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการที่เด็กจะเข้าถึงสื่อหรือว่ารายการที่ไม่เหมาะสมได้ง่ายขึ้นนะคะ ยังไงนะคะเด็กก็คือเด็กความคิดวิจารณญาณหรือว่าวุฒิภาวะเขาก็ไม่ได้ดีเท่าผู้ใหญ่อยู่แล้วล่ะค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ดังนั้นใช้ให้ถูกที่ข้อแรกก็คือไม่อนุญาตให้ลูกใช้สื่อหน้าจอหรือว่าสื่อออนไลน์ในห้องนอนนะคะ ส่วนถูกที่ข้อที่2นะคะ ควรจะกำหนดสถานที่อื่นๆ ที่ไม่อนุญาตให้ใช้หน้าจอนะคะ เช่นโต๊ะอาหาร หรือว่าเวลาครอบครัว เวลา ที่มีปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัว แบบนี้ก็ตั้งกติกาไว้เลยนะคะว่า เวลานี้ที่นี้ไม่ให้ดูหน้าจอไม่ให้ใช้หน้าจอนะคะ ควรจะเป็นเวลาสำคัญในการที่จะเงยหน้ามองกันพูดคุยกัน หรือว่าสอบถามสารทุกข์สุขดิบเล่าเรื่องอะไรต่างๆให้กันฟังนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์ในครอบครัว การพูดคุยกัน การรับฟังกัน การแชร์ความคิดเห็นกัน เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว ซึ่งสัมพันธภาพหรือว่าความสัมพันธ์สายสัมพันธ์เนี้ยจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ ผูกพันกับลูกและสามารถเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้น และเขาก็จะเชื่อฟังเรามากขึ้นค่ะ ข้อที่2นะคะ ใช้ให้ถูกเวลาค่ะสำหรับเด็กแต่ละวัย พัฒนาการทางสมองการเรียนรู้แต่ละวัยก็ต่างกันนะคะ ดังนั้นนะคะ สมาคมกุมารแพทย์ทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะคะ เห็นตรงกันค่ะว่าเราควรจะกำหนดเวลาในการให้เด็กใช้สื่อหน้าจอเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเรียนรู้นะคะ อย่างเช่นแรกเกิดถึง 18 เดือนนะคะ หรือปีครึ่งเนี่ยไม่อนุญาตให้ใช้หน้าจอเลยนะคะ จริงๆแล้วแม้แต่วิดีโอคอลก็ยังไม่อนุญาตนะคะ ส่วน 18 เดือนถึง 24 เดือนเนี่ยก็อนุญาตให้ใช้วิดีโอคอลได้นะคะ แต่ยังไม่ให้ดูสื่อหน้าจอใดๆนะคะ เน้นว่าวัยนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เล่นกับลูก หรือว่าทำกิจกรรมด้วยกันกับลูก โดยเน้นกิจกรรมที่ได้ใช้มือ กิจกรรมที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ เพราะปฏิสัมพันธ์กันหรือว่าการใช้มือเนี่ยจะทำให้สมองเด็กวัยนี้พัฒนาได้ดีสูงสุดค่ะส่วนวัย 2-5 ปีนะคะ ก็ยังจำกัดอยู่นะคะว่าให้ใช้สื่อหน้าจอได้ โดยคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นคนเลือกรายการให้เด็กเองนะคะ และขณะที่เด็กดูนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรจะนั่งดูอยู่ด้วย และมีการอธิบาย มีการสอนเด็กไปด้วยนะคะ ระยะเวลาในการที่อนุญาตให้เด็กวัยนี้ดูก็ไม่เกิน 1 ชั่วโมงต่อวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถแบ่งได้นะคะ เป็นรอบละ 30 นาที หรือว่ารอบละ 20 นาที เช้าเที่ยงเย็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้ารอบละ 30 นาทีก็เป็น 30 นาทีเช้า 30 นาทีเย็น เพื่อให้เด็กรู้กติกา มีวินัยในการดูหน้าจอ และมีเวลาในการไปเรียนรู้อย่างอื่น เพื่อพัฒนาสมองค่ะ สำหรับเด็กวัยเรียนและเด็กวัยรุ่นนะคะ ก็จำกัดให้ดูหน้าจอน้อยกว่า 2 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ซึ่งระยะเวลาเนี้ยเราสามารถปรับได้ตามวัยนะคะ ถ้าเป็นวัยเรียนวัยประถมเนี่ยอาจจะประมาณสัก 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าวัยรุ่นเนี่ยเขาอาจจะต้องการใช้เวลาในการดูหน้าจอมากขึ้นนะคะ อาจจะให้เขาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยนะคะ โดยอย่าลืมนะคะ ในวัยเรียนคุณพ่อคุณแม่ยังต้องช่วยกำกับดูแลเลือกรายการที่เหมาะสมกับสมองลูกกับการเรียนรู้ของลูก ถ้าเป็นไปได้ก็นั่งดูกับเขาไปด้วยค่ะ ข้อที่3นะคะ แนะนำว่าให้ใช้อย่างถูกวิธีใช่ไหมคะ ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกวิธี ถูกวิธีทำยังไงคะ อย่างที่บอกวัยเล็กเนี่ยก็ต้องเลือกโปรแกรมให้เขาแล้วก็นั่งดูไปกับเขาด้วย วัยเรียนนะคะ ก็นั่งดูแล้วก็ลองสอบถามความคิดเห็นเอาเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้ยังไง ลูกมีความคิดว่ายังไง อภิปรายกันไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะคะ ให้หัดคิดไปด้วย การที่เราพูดคุยกับลูกนะคะ อย่างน้อยที่สุดเราก็จะได้รู้ความคิดของเขา เราก็จะได้ช่วยให้เขาฝึกคิดนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นการสื่อสาร2ทางค่ะ ถ้าเราให้เขานั่งดูอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นการสื่อสารทางเดียว ซึ่งการเรียนรู้แบบการสื่อสารทางเดียวเนี่ย เกิดการเรียนรู้น้อยมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการสื่อสาร2ทาง มีการถามความคิดเห็น มีการถามความรู้สึก มีการเสนอไอเดีย หรือว่าแชร์ไอเดียกัน แบบนี้เป็นการสื่อสาร2ทาง จะทำให้สมองของเด็กมีการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ เมื่อเราใช้หน้าจออย่างถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกวิธีรับรองว่าเราจะได้ประโยชน์จากการใช้หน้าจอเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะ ใครนำเทคนิคอะไรไปใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไง คอมเมนต์มาให้ฟังใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ